สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย NERDokay และในคลิปนี้ผมก็จะพามาดูการอัปเดตของเกม Summoner War Chronicles นะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้าบ้าง และมีอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่เพื่อนๆตั้งหน้าตั้งตารอก็คือกิจกรรมจินน้ำนั่นเองครับผม ก่อนจะไปดูกิจกรรมจินน้ำเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามาพร้อมกิจกรรมจินน้ำเลยดีกว่าครับ เรามาดูที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ คือกิจกรรม Dungeon Rainbowmon นะครับ ระยะเวลาก็จะอยู่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ รายละเอียดของ Dungeon Rainbowmon นี้ก็คือ Dungeon Rainbowmon ทั้ง สาม เลเวลจะถูกเพิ่มเข้ามาในช่องของ Dungeon ไคลอสนะครับผม รายละเอียดต่อมา Dungeon Rainbowmon สามารถเข้าเล่นได้ภายในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้น อ่ะ คุณสามารถเข้าเล่นได้แค่วันละ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเข้าเพิ่ม เข้าเพิ่มได้ รางวัลที่จะได้รับจาก อ่า เลเวลต่างๆ ก็จะมีตามตารางด้านล่างนี้เลยครับ ทั้ง สาม เลเวลเลยนะ เราอย่ามัวช้าไปดูกิจกรรมต่อมาเลยดีกว่าครับ กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรมเพิ่มอัตรา summon สาวน้อยเวทมนต์ธาตุน้ำนะครับ ห้า ดาว ระยะเวลากิจกรรมก็จะของเอเชียก็วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ รายละเอียดก็คือการเลือก summon แบบเพิ่มอัตราในธาตุที่ต้องการที่ท่าน summon เพื่อ summon สาวน้อยเวทมนต์ ห้า ดาวนะครับ ธาตุน้ำด้วยอัตราที่เพิ่มขึ้น สรุปง่ายๆเลยก็คือตู้ raid ของสาวน้อยเวทมนต์ธาตุน้ำนะครับ ห้า ดาวที่จะเพิ่มเข้ามา เรามาดูในส่วนกิจกรรมต่อมาเลยครับ เป็นกิจกรรมเพิ่มชุดและพาหนะใหม่นะครับ เขามีกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าแพ็กเกจที่ขายในเวลาจำกัด หรือไอเทมแยกแพ็กเกจอาจจะกลับมาขายใหม่ หรือในอนาคตอาจจะสามารถสร้างชุดนี้ได้นะครับ ชื่อชุดก็คือชุดไวกิกิ ชื่อชุดก็น่ารักแหละ ระยะเวลาการขายนะครับ ก็เวลาวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าแพ็กเกจชุดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของน้องคีน่านะครับ เป็นชุดน่ารักไวยใสเลย ไปดูในชุดของต่อมาชุดของคีป ก็จะเป็นชุดออกแนวเท่ๆคูลๆไปเลยนะครับ ชุดสุดท้ายก็เป็นชุดของ น้องออเบีย ก็จะออกแนวเซ็กซี่ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูในกิจกรรมต่อมานะครับ อ๋อ ยังเป็นอยู่ที่กิจกรรมชุดนะครับ เป็นชื่อชุดชุดฮันบกนะครับ ระยะเวลาขายก็เหมือนชุดไวกิกิเลย สิบสี่ วัน สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าแพ็กเกจเหมือนกันเลยครับ อันนี้เป็นหน้าตาของชุดน้องคีน่านะ ออกแนวน่ารักเหมือนเดิม อันนี้เป็นชุดของคีปออกแนวเท่ๆ smart smart ส่วนสุดท้ายเป็นของออเบีย อ่า ชุดนี้น่าจะออกแนวแบบว่าผู้หญิงเท่ๆหน่อยอะ อะไรทำนองนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วน กิจกรรมต่อมา พาหนะ เรือเป็ด อ่า อันนี้ก็เป็นพาหนะเรือเป็ดนะ อันนี้เขาไม่มีรูป รูปให้ดูนะครับ แต่ระยะเวลาการขายก็ทั้งหมด สิบสี่ วันเหมือนกัน ซื้อได้ที่ร้านค้าแพ็กเกจเหมือนกันเลย อ๋อ เขามีกำกับด้วยนะ เป็นราคาพิเศษ อ่า ใครเป็นสายแฟชั่น ควรจับตามอง มาดูในกิจกรรมใหม่ อ๋อ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ อ่า จินน้ำแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ กิจกรรมสะสมเปลือกหอย ระยะเวลากิจกรรม ของเซิร์ฟเอเชียก็จะอยู่ที่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ก็จะรวมๆ สิบสี่ วัน เหมือนกิจกรรมชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันดีกว่า กิจกรรมนี้รายละเอียดเขาบอกว่าให้ใช้พวกขุดดินอ่ะ ขุดเปลือกหอยเพื่อรับรางวัลต่างๆ รวมถึงรางวัลใหญ่ก็คือการันตี อ่า รางวัลราชินีทะเลทรายธาตุน้ำห้าดาวนะครับผม อ่า เขามีกำกับด้วยนะ พวกขุดดิน สามารถหาได้จากกิจกรรมรวบรวมพั่วนะครับผม อ่า แล้วเขาก็บอกด้วยว่าสามารถกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อรีเซ็ตหน้าสำหรับขุดเปลือกหอยได้ อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ อ่า หน้ากิจกรรมสะสมเปลือกหอยเนี่ย เขาจะมีให้เรากดเหมือนคล้ายๆแบบว่า ปุ่มกดได้รางวัลอ่ะ หากเราได้ อ่า ราชินีทะเลทรายน้ำ การันตีราชินีทะเลทรายน้ำห้าดาวแล้วอ่ะ เราสามารถกดปุ่มรีเซ็ตหน้านี้ เพื่อมาขุด เริ่ม เริ่มขุดใหม่ เพื่อไปหาตัวการา การันตี ราชินี ทะเลทรายธาตุน้ำ โอเค ต่อมา เขายังกำกับไว้ว่า อ่า พวก พวกขุดดินน่ะ ที่ได้จากกิจกรรมเนี้ย หากหมดเวลากิจกรรมแล้วสามารถนำไปแลกเป็นโกได้หลังจากเกมอัปเดต ของกิจกรรมนี้นะครับผม แล้วเขาก็กำหนดด้วยว่า แล้วเขาก็กำหนดไว้ด้วยว่า ไม่สามารถแลกได้ก่อนการอัปเดตนะครับผม ต้องรอ อ่า ทางตัวเกมแจ้งข่าวสารมาก่อนและอัปเดตก่อนถึงจะสามารถเอาของกิจกรรมที่เราแลกไม่ทันนี้ไปแลกเป็นโกแทนได้ โอเค ต่อมากิจกรรมรวบรวมพั่วนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็วันที่ สิบหกถึงสามสิบ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันเหมือนกันนะ รายละเอียดก็แค่เคลียร์ภารกิจแล้วก็รวบรวมพั่ว มาให้ขุดหาเปลือกหอย นะครับ อ่า ราย รายการภารกิจนี้สามารถรวบรวมพั่วจะสามารถทำซ้ำได้ภายในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนะ แล้วเขาก็กำหนดไว้ด้วยว่าหากคุณซื้อพาสซัมมอนเนอร์คุณจะได้รับรางวัลในวิถีการเติบโตสองเท่า เพราะฉะนั้นแล้วเราควร อ่า ตุน ตุนตั๋วที่ลงวิถีการเติบโตครับ เพื่อที่เราจะได้รับรางวัลสองเท่านะครับ หากเราซื้อพาสซัมมอนเนอร์นะ อันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้เลยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนคนไหนซื้อพาสซัมมอนเนอร์นะ ให้ดองตั๋วเลยนะ ดองตั๋ววิถีการเติบโตไว้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อมา กิจกรรมจับเรนโบมอน ระยะเวลากิจกรรมวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะครับผม รายละเอียดเล่นดันเจี้ยนเรนโบมอนภายในระยะเวลากิจกรรม เพื่อสะสมสายรุ้งและผงสายรุ้ง สามารถนำไปแลกของรางวัลต่างๆได้นะครับผม อ่า แล้วเขาก็มีกำกับไว้ด้วยนะ เมื่อคุณแตะที่รูปรางวัลหน้ากิจกรรมแล้ว จะนับเป็นการแลกรางวัลเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่จะคลิกหรืออะไรควร ตั้งใจคลิกดีๆ ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผม กิจกรรมนี้ โอเค อ่า แล้วเขาก็จะมีกำกับไว้ด้วยนะครับ คล้ายๆ อ่า อ่า พวกขุดดินหรือเปลือกหอยเลยนะครับผม อ่า คล้ายๆพวกขุดดินแล้วกัน จะ จะสามารถแลกเป็นโกได้หลังจากอัปเดตกิจกรรมนี้เสร็จสิ้นนะครับผม ไม่สามารถแลกได้ก่อนนะ ต้องรอตัวเกมอัปเดตอีกที เราถึงจะสามารถเอา อ่า ไอเทมกิจกรรมเนี่ยไปแลกเป็นโกได้ กิจกรรมต่อมา กิจกรรมปั้น monster สุดแกร่งภาคหนึ่ง ระยะเวลากิจกรรมก็วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ รายละเอียดปั้น monster เข้าร่วมผจญภัยให้แข็งแกร่ง แล้วรับรางวัลนะครับผม รวมถึงเรนโบว์มอน ห้า ดาว และคัมภีร์ในตำนาน กิจกรรมนี้ผมว่าน่าจะโอเคด้วยนะครับ น่าจะโอเคเลยแหละ เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายเลยครับผม กิจกรรมบิงโกโชคลาภ ระยะเวลากิจกรรม อ่า เซิร์ฟเอเชียวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วัน รายละเอียด นำใบ clover ที่ได้รับทุกครั้งที่เคลียร์วิถีการเติบโตมาเล่นบิงโกเพื่อรับลมหายใจแห่งชีวิต แล้วก็ชิ้นส่วน monster สามถึงห้า ดาว และรางวัลอีกมากมาย แล้วก็คุณจะได้รับคริสตัลทุกครั้งที่บิงโกด้วยนะครับ อ่า กิจกรรมนี้สามารถรีเซ็ตตารางบิงโกได้ด้วยโดยกดปุ่มรีเซ็ตนะครับผม เอาละครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจในการเล่นกิจกรรมของน้องจินน้ำนะครับผม ผมจะมาอธิบายอีกรอบนะครับ อธิบายสั้นๆเลยนะครับผม ให้เราไปเล่นกิจกรรมพั่วนะครับ กิจกรรมพั่วนี้ผมแนะนำให้คุณไปเล่นกิจกรรม อ่า วิถีการเติบโตนะครับ เพราะว่าวิถีการเติบโตนี้จะได้รางวัลพั่วสองเท่านะครับ หาก อ่า เปิด part summoner นะครับผม พอได้พั่วมาแล้ว เราก็จะมาเล่นในกิจกรรมสะสมเปลือกหอยครับ ในหน้ากิจกรรมสะสมเปลือกหอยก็จะมีให้เราสุ่มขุดเปลือกหอยนะครับ จะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด รางวัล ใน ยี่สิบเอ็ด รางวัลนั้นจะมี อ่า ตัว ห้า ดาว ราชินีทะเลทรายน้ำนะครับผม หากเราขุดได้ราชินีทะเลทรายน้ำ ห้า ดาวนั้นแล้ว เราสามารถรีเซ็ตหน้ากิจกรรมนั้น เพื่อนำพวกมาขุดหาใหม่ได้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปแนวนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปคอนเทนต์แบบไหน เม้นไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และก่อนจากกันไป หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีโค้ด partner นะครับ สามารถสนับสนุนผมโดยการกรอกโค้ด partner ด้านบนนี้ได้เลยครับ พิมพ์คำว่า NERDokay เป็นพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับผม และคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it.